ข้าวของก็แพงค่าแรงไม่ไหว เจ็บป่วยไข้จะเอาที่ไหนมาคอยดูแล ครอบครัวทั้งพ่อและแม่ หากไม่คิดดูแลก็คงจะแย่แล้วเราทุกคน โอ้รัฐบาลงบประมาณมากมาย ท่านช่วยได้แต่ทำไมใหญ่จึงเป็นไม่สน ให้ทหารมากมายเสียจน อัตราของนายพลมีมากจนล้นในกองทัพไทย ควรคิดพินิจให้ดี เบี้ยเลี้ยงคนชรานี้ จะใช้ยังไงให้ไหว โอ้รัฐบาลจ๋าโปรดหันมาทบทวนกันใหม่ เบี้ยเลี้ยงเพิ่มเติมได้ไหม แบ่งปันมาให้ช่วยคนชรา ข้าวของก็แพงค่าแรงไม่ไหว ประเทศไทยจะอยู่ต่อไปอย่างไรเล่านา ถ้าใครไม่เห็นคุณค่า เบี้ยเลี้ยงคนชราจะถูกตราหน้าว่าเนรคุณประชาชน
ประเทศไทยเจริญต้องไม่มีการกดขี่
ครับ